ระยอง ท่านอาจารย์วิศชาติ ท่านนายอำเภอ สกล มา ดูแล เรานะซึ่งเป็น คณะกรรมาธิการสองคณะด้วยกันเพื่อเอิญผมเป็นอันที่สองคือ อนุกรรมาธิการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันนะฮะ คุณูปการของเพื่อกันฉะนั้นก็เลย เอาสถานที่นี้เป็นที่สำหรับศึกษาดูงานเกี่ยวกับโครงการนี้ท่านแรกคือท่านวิรัต รักพันธ์นะซึ่งเป็นประธานนะกรรมาธิการ แรงงานมีลมสิทธิ์ วิยะสันนะวิยะสันนะซึ่งเป็น รองประธานของและวิยุราชซึ่งมีหลายโรคด้วยกันซึ่งอีกปีนึงก็ช่วยกัน ทุนหลายหลายล้านบาทอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งได้รับโรงพยาบาลราช ช่วยเงินเราหลายโครงการมากในการดูแลเกี่ยวกับโรงพยาบาลราชตั้งแต่คุณจบคณะเราเป็นเป็นเป็นอนุวิอนุ กรรมาธิการพิทักษ์สถาบันเหมือนกัน
พวกแถบจามต่างๆอินเดียติดต่อตัวนี้ครับเป็นงานจากเขานะครับถ้ามีจามปาพระมหาชนกก็ไม่ได้เกิด ท่านคิดนะครับ
แล้วก็ให้ต่อค่าตอบแทนไหม
ก็เพิ่งจะได้ปีนี้ฮะเขาบอก
เหรอเพิ่งให้เหรอ
สิบปีเพิ่งได้ครับ
ด้านนี้เลยค่ะเรียนเชิญท่านประธานด้วยนะคะ
เราพาไปเรื่อยๆ ครับได้ครับเขาก็ให้มาเขาเขาเขา เอามาเนี่ยตรงนี้ รับจอจับที่ผมจะเอาไปเก็บไว้เยอะที่ตัว ไอ้ผู้ชายไปไหนแจ็ค เฮ้ยมานี่หน่อย ช่วยหน่อย
มามามา โอเค โอเคเอาผูกเลยผูกเลยขออนุญาตผูกเลย เดี๋ยวจะได้มันไม่โยก
ต้องยกขึ้นหน่อยไหม
ไม่ต้องยกอ่ะ
ไม่ไม่ เอาดินรองก่อนเอาดินรองก่อน
ไม่ต้อง
สวนสมุนไพรสมเด็จพระเทพนะคะ
จะต่ำ
มอบ ต้นกับเป็นวันดีนะคะที่ คณะทุกท่านนะคะได้ร่วมปลูกต้นไม้นะคะ
ไม่ได้กลับไปรดน้ำเลยมารดอยู่นี่แหละ
เอาซะเสียเลย
ล้างมือหน่อยล้างมือหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยว ขอดิน เดี๋ยวท่านท่านท่านอิสระท่านท่าน อ่อนล่ะท่านผู้การกรช่วยหน่อยเอานี่โรยหน่อย
ครับ ระวังของหล่นนะครับโทรตรงโทรศัพท์
ถ่ายแบบนี้เออมาอย่างนี้เลยฮะ
ขอเรียนเชิญ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ขยับไปเนี่ยขยับไปฮะ
ยินค่ะประธานได้เลยค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะหันหน้ามาทางดิฉันนะคะ
เชิญเชิญเชิญ
มาเลยครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวหนูให้
ที่ต่อต้องโบกมือเนี่ย
ได้ค่ะ
โบกอะไรเงี้ยเลย
ไปส่งไปเลยเข้า TikTok เลยนะ
โอเคโอเค
ใช่ใช่ใช่
ขอภาพนิ่งบ้างทุกท่านกดไลค์ให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ได้
มองช่างภาพทางด้านหน้านี้นะคะ
ทานเลยงาน
ใช่ ขึ้นรถรางนะคะ
ครับครับขึ้นเลย
รถรางนำชมต่อนะคะ
น้ำมันยังน้อยขนาดนี้เพราะว่าเราติดเขื่อน
ถ้าเลี้ยงดีได้ออกทุกช่อง
ดีมาก
ว่าว่านั่นแหละ
อบจนี่แค่ดูแลตรงนี้
อืมตอนนี้มันว่า
สมสมใน
ไฟฟ้าช่วย
คุณปิยะที่ต้องให้เป็นนายกตลอดไปอ่ะ